เรามีผงของออริจินอลด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ เด็กๆชอบค่ะ ประมาณครึ่งซองค่ะพี่น้อง แค่น้ำเย็น แล้วเราก็ลงด้วยนมนะคะ น่ากินสุดๆ วันนี้ก็จะผัดกะเพราค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ต่ายตำพริกกระเทียมก่อนเนาะค่ะ ใส่อารโมดนะคะ ซอสน้ำมันหอย แม่ต่ายผัดเยอะๆเลยค่ะพี่น้อง ได้เก็บใส่กล่องไว้กินค่ะพี่น้อง ปิดไฟเลย ค่ะ สำเร็จเรียบร้อย แซ่บๆค่ะพี่น้อง ราดเขาคงจะอร่อยอร่อย มาทานด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มีโครสโตแกนอฟนะคะ แล้วก็มีไข่ดาว ผัดกะเพราค่ะ แล้วก็ข้าวเจ้า ง่ายๆค่ะพี่น้อง กินกับเด็กๆนะคะ มีแตงด้วย ทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag vi har korv stroganoff med ris.
อืม
Idag har vi ris
อื ม
och korv stroganoff.
อืม วันนี้เรามี korv stroganoff มีไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีผัดกะเพราแล้วค่ะข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง แล้วก็แตงนิดๆหน่อยๆลีน่าเป็นหวัดนะคะ เออ ja, jag börjar med dig, eller?
Ja.
Vill du göra själv? อืม พาลูกกินข้าวเลยค่ะ Var försiktig när det är varm. เป็นน้ำมูกซังจนว่าจมูกตรงเนี้ย <laughs> เป็นน้ำพี่น้อง เพิ่งเป็นเมื่อวานนี่เอง Lite till dig också.
Ja.
Jag själv. Nej, tänderna i larm. Ja. Mm. พาลูกมากินข้าวพี่น้องค่ะ Ja. Mm. Det blir bra. Ja.
I love you.
I love you. Ah. I love you. I love you ลูกอ่ะ äta med min. Mm. Tack så mycket. Mm. Mm. Så.
Jag ger mig själv.
Ja, Lina จะทำเอง โอเค อืม Jättebra. Lite ägg.
Nej tack.
ไม่เอา ägg เหรอ เอาบอกลาว่าจะเอา โอเคบอกเอาแล้วบัดนี้ เอา mamma ska ha den ลูก Ja. โอเค mamma kan smaka lite. ลีน่าแม่ซิมน้ำนิดนึงockså.
Jag vill inte ha någon ägg.
Nej, ลีน่าไม่เอาไข่ อืมนั่นเด็กคักจมูก ได้ออกไปข้างนอกแล้วเป็นหวัดโลด โอเค อ๋อ vad bra. มันไม่บอกว่าอร่อย มาเลยค่ะพี่น้องกะเพราโอ้ ชวนลูกกินข้าวกินข้าวกับเด็กๆค่ะพี่น้อง พาลูกกินข้าว อืม äta เลยลูก เอาแม่ลืมเอาไข่ตัวนี้ มีไข่ด้วย ลาแอตเตอร์เลยไม่ไม่นินนะนะไม่ไรคนเก่งคนเก่ง อืม งด
Ja.
อืม อืมแม่จอไข่แดงอีกละอืม
Ägg.
อ่าเอกอะลูกว้าว <laughs> อ๋อได้บลอลูก อืม กินข้าวหลังเลิกเรียนค่ะพี่น้อง
Jag älskar dig, mamma.
อืม jag älskar dig ลูก
Jag älskar dig.
Jag älskar dig ลูกอืม äta mat ลูก อืม ดีแล้วเรา äta ris ลูก ให้ดึกติดนอนไม่ไห
Ja, tack.
อืม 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 อยากเก่งจังเลยลูกอืม กินแล้วเดี๋ยวแม่พาไปนอนลูกอืม เดี๋ยวเซ็ตเนื้อเซ็ตตัวมันทำเมียลูกโอเคโอ้ยหลานหิวอะลูกอืม อันนี้แบบข้นๆเลยนะคะพี่น้องค่ะนี่ นี่แบบ สไตล์ original เด็กๆชอบด้วย อืมผัดกะเพราก็คือแซ่บแท้ละพี่น้อง อืม ผัดกะเพรา ผู้อายใกล้ๆสิเป็นหวัดอีกแล้วบัดนี้ อืม อืมลูก นี่เดินไปโรงเรียน ลบแปดองศา หนาวเลยพี่น้อง อืม ฤดูนี้ ฤดู คนเป็นหวัดเป็นไข้อืม อืม ทักมันก็อืม แตงอร่อยจังเลย กับกะเพราเนี่ยอืม
Mamma,
อ้าว
jag såsen.
อืมก็สุดยอดลูกอืม เสียงนี่น่าจะบ่มีแล้วอืม เอาบังเลยแกงอกเหรอมาดึกติดเอาเมียเป็นเอาเกิดกา
Ja.
เกิดแกมาลูกอืม แตงลูก อืม อ่ะ เดี๋ยว skål เลย skål แล้วหนุกนะ โอ้ขี้มูก
Vi ska skåla.
อืมโอ้
Det är nu.
อื มพรุ่งนี้ลีน่าอยู่บ้าน อืมอ๋อ Vila. อืม Skål ท่านผู้
Skål tack โชคดีค่ะ
ชม อ๋อกินข้าวกับลูกลูกลูกสิบ่กินข้าวบ่กินข้าวกินน้ำ
Mamma,
จ้า
kan jag göra korven till dig?
Vilken korv?
Den,
Ja, den, den.
ja,
Inte den då?
den.
แม่หนูยายแม่กินอันนี้น้ำหนู ตักให้แม่ ทักลูกขนาดเป็นไข่แห้งหัวแม่ Vad snäll du är. Tack ลูก
Korvar också.
โอเค Tack så mycket ลูกสอนจุ่มในเพชรเราบัดนี้ โอเค
Jag är klar.
Mm, du kan hälla i din egen vatten där.
Ja, tack.
เดี๋ยวนี้เก็บไว้ใส่กล่องพี่น้องไว้กินกับราดเขาอืมผัดกะเพราไทยอร่อยอืมอืม Ta lite gurka om du vill.
Ja.
อืมอร่อยมากอืมเดี๋ยวลูกอืมใบกะเพราเยอะๆอืม
Mamma, jag kan inte andas med min näsa.
อื ม อ๋อ โอเค แม่หนูหายใจไม่ออกกับทางรูจมูกหนู Tack. Tack. Mamma hjälper dig.
Titta, titta.
อืม เออ Mamma ska hjälpa dig.
Det är också klart.
เดี๋ยวจะล้างจมูกให้ลูกค่ะพี่น้อง อืมได้ได้ค่ะ Vi går. Ska vi säga hej då ท่านผู้ชม บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม
Bye bye.
ดูแลลูกก่อน บ๊ายบาย มาทักทายค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะเซฟอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นใบกะเพราเช่นกันค่ะพี่น้องค่ะ ตายจะเซฟอาหารไว้นะคะ